I will take little Uni to the sea for the first time. Let's see if you like it or not.
ปกติออสเตรเลียเป็นประเทศที่ค่อนข้างจะ friendly กับหมานะ แต่ว่าในฤดูร้อนเขามีข้อจำกัดนิดนึงเพราะว่าคนพาหมาออกไปเล่นเยอะ เพราะฉะนั้นเวลาพาหมาออกไปเล่นที่ไหนก็ต้องดูว่าเขาอนุญาตให้จูงหมาไปหรือเปล่า วันนี้ใหม่ก็เลยพาหมาไปที่ Dog Beach โดยเฉพาะนะ มีชื่อว่า Brington Beach ที่นี่เขาอนุญาตให้ปล่อยหมาออกจากสายจูงได้เลย แล้วก็จะมีเพื่อนหมามากมาย สำหรับอูนี่เป็นการไปทะเลครั้งแรกของนางนะ ก็จะแบบว่า ตื่นตกเต้นนิดนึงแล้วนางก็จะไม่ค่อย socialize กับใคร ไม่มีเพื่อนหมาทำความรู้จักกับเพื่อนหมาไม่ได้เลยว่ายน้ำก็ไม่เป็นลำบากเหลือเกินคุณแม่ ใครที่มีลูกหมาน้อย แล้วก็อยากพาหมาออกไปเดินเล่น มันก็แนะนำ Brington Beach เลย เพราะว่า friendly กับลูกหมามากๆ ทุกคน